ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาประมวลภาพบรรยากาศงานก่อสร้างถนนไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า ถึงการปากซันครับท่านผู้ชมมาติดตามกับบ่าวสมบัติเลยครับท่านผู้ชม ที่ภาพท่านเห็นนี้จะเป็นภาพข้างหน้างานนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า ถึงการปากซันนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อน ก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ครับถนน พังโคนบึงกาฬนะครับเยื้องๆกับโรงเรียนโอฬารนะครับ เรียกอย่างเป็นทางการว่าถนนเลี่ยงเมืองนะครับไป สะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายโครงการนะครับท่านผู้ชมป้ายโครงการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของป้ายโครงการครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นด้านหลังของป้ายโครงการ หรือจุดเริ่มต้น โครงการก่อสร้างสะพาน ถนนไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต่อไปจะไปนั่งรอรายงานอยู่ที่บ้าน หนองนาแซงถนนหนองนาแซงไปคำนาดีนะครับท่านผู้ชมทางด้านตะวันออกและทางด้านทิศตะวันตก ของถนนนะครับท่านผู้ชม แต่จะได้รู้ได้เห็นเป็นช่วงช่วงเป็นระยะระยะไปนะครับอันนี้จะอยู่ทางด้านทิศใต้ของบ้านหนองนาแซงนะครับบนถนน ผมยืนอยู่บนถนน หนองนาแซงไปคำนาดีนะครับท่านผู้ชม อันโน้นก็จะมาจากทางด้านที่มองเห็นไกลทางด้านทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชมก็มาจากทางโน้นนะครับ มาจาก โนนสมบูรณ์นะครับเยื้องๆกับโรงเรียนอนุบาลโอฬารแล้วนะครับที่ปากทางเข้ามาตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ปากทางก็จะมาทางด้านทิศใต้ของบ้านหนองนาแซง นะครับเขาก็ปรับแต่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาภาพบรรยากาศงานก่อสร้างสะพาน งานก่อสร้างถนนไปสะพานไทยลาว แห่งที่ห้ามาฝากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม เอาภาพนี้จะเป็นอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของถนน ไป คำนาดีนะครับท่านผู้ชม ถนน ชนบทไปคำนาดีจาก บ้านหนองนาแซงไปคำนาดีนะครับท่านผู้ชมอยู่ทางทิศใต้มาก็ประมาณตั้ง สี่ห้าร้อยเมตรเองนะครับทางด้านทิศใต้ของบ้าน หนองนาแซงมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนยางครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกของ ถนนไปคำนาดีนะครับท่านผู้ชม รถแมคโครแมคอะไรเขาก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นภาพที่เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ปรับแต่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตรงนี้นะครับ งานปรับแต่งพื้นที่ถนน ชั้น ระดับแรกนี้เขาก็ปรับแต่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ไม่มีถนนไม่มีหิน กองพะเนินเตือนทึกอยู่อย่างนี้นะครับเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมไปชมมาแล้วล่ะนะครับ ถนนทางด้านทิศใต้ของ ทางด้านทิศตะวันตกของถนนไปคำนาดีนะครับท่านผู้ชมถ้าตามภาพรถแมคโครแมคอะไรรถเกตรถอะไรเขาก็ยังทำงานอยู่นะครับที่มองไปไกลๆโน้นก็จะไปโน่นนะครับบ้านห้วยดอกไม้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปบ่าวสมบัติจะมานั่งรายงานอยู่ที่บ้านห้วยดอกไม้นะครับท่านผู้ชมทางด้านทิศเหนือบ้านห้วยดอกไม้และลำห้วย น้ำดอกไม้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ภาพนี้รถแมคโครก็รถเกตก็กำลังเกตถนนเกตพื้นที่กันใหญ่นะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนยางนะครับท่านผู้ชมเป็นสวนยาง กันทั้งนั้นเลย มีข้ามลำห้วยบ้างนะครับท่านผู้ชม มีข้ามลำห้วยบ้างเป็นจุดๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าตรงไหนเป็นลำห้วยก็จะทำเป็นบล็อกหรือเป็นสะพานนะครับแล้วแต่ สถานที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศเหนือของบ้านห้วยดอกไม้นะครับผมมานั่งอยู่ที่บ้านห้วยดอกไม้แล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นทางด้านทิศเหนือของบ้านห้วยดอกไม้ถนนเส้นนี้ก็จะไปโป่งเปือยครับท่านผู้ชมต่อไปถนนเส้นนี้ ก็จะไม่ได้ไปโป่งเปือยโดยตรงแล้วล่ะจะต้องไป ลอดใต้สะพานที่ลำห้วยดอกไม้ โน้นะครับลำห้วยดอกไม้นี้ก็จะทำเป็นสะพานข้ามนะครับท่านผู้ชมแต่ข้างล่าง นั้นก็จะเป็นที่กลับรถนะครับถ้าใครมาจาก นาป่านที่จะไป โป่งเปือยต้องขับรถ ตามถนนไปทางด้านทิศตะวันออก แล้วนะครับก็ไปลอดใต้สะพานถึงจะไปโป่งเปือยได้นะครับ
ยังไม่
ก็เช่นเดียวกันครับถ้ามาจากโป่งเปือยท่านก็จะต้อง
ได้ เป็นลาดยางลาดอะไรนะครับเราพามาชมของจริงก่อนนะครับ
เลี้ยวซ้ายขึ้นมากลับรถที่เนินตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถึงจะไปนาป่านได้
อีกปีสองปีข้างหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจากตรงนี้
ก็ก็จะไปจังหวัดพะเยาได้นะครับตรงนี้
ไปถึงปี
จะไปได้นะครับตรงเนินตรงนี้เขาก็
สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก
ปรับแต่ง
มันจะเป็นยังไงนะครับ
เกรดเรียบร้อยนะครับ
ตรงนี้คงจะเป็นลาดยางไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
รออย่างเดียว
อันนี้บนเส้นทางบ้านห้วยดอกไม้ครับท่านผู้ชมครับ
เราเอาลูกลังมาลงลูกลังก็คงไม่ลงเยอะแล้วนะครับนิดๆหน่อยๆเพราะว่าตรงนี้เป็นเนินสูงมากๆครับท่านผู้ชมเนินสูงนะ
ก็อยู่บน พื้นที่บ้านห้วยดอกไม้นะครับเลยนาป่านมาหน่อยหนึ่งนะครับ
ทางด้านทิศตะวันตกของ บ้านห้วยดอกไม้มานี่
จะเป็น
ที่มองเห็นไกลๆโน้นก็จะเป็นภูเขาควายที่ลาวโน้นนะครับท่านผู้ชม
มีแต่สวนยางครับท่านผู้ชมแถบนี้มีแต่สวนยางทั้งนั้นเลย เขาก็ เริ่มบุกเบิกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดู
ตรงไป ตรงไปถนนเส้นนี้ที่ตรงไปข้างหน้าโน้นนะครับที่ตรงไป
หาถนนพอจะเข้าได้ก็เลยพาท่านผู้ชมมา
ทางโน้นนะครับที่ไปไกลๆก็จะไปโน้นนะครับ
ชม งานกันนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปถึงไหนนะ
ไป
เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ถึงไหนแต่ตรงนี้ก็ไปดูก่อน
ดอนยมเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่บ่าวสมบัติจะไปนั่งรอรายงานก็อยู่ที่ดอนยมนะครับท่านผู้ชม
ว่าจะไปได้ถึงไหนกันแค่ไหนกันเชียว นะครับท่านผู้ชม
จากตรงนี้ไป
เบิกมา
ก็จะไปนั่งรอรายงานที่ดอนยมโน่นนะครับ
ไกลแล้วครับท่านผู้ชม งานก่อสร้างถนน
เพราะว่า เขาก็
ชุดแรกนะครับเป็นชุดบุกเบิกนะครับ
ลุย กันไปจนถึงดอนยมแล้วครับท่านผู้ชม
ดูแล้วก็ไม่ถนนนี้จะไม่ได้แทบจะไม่ได้
ไปจนถึงดอนยมแล้วนะที่ไป ถนนไปเนี่ยนะครับ
ถมดินนะครับจาก
ไปจนถึงดอนยมแล้วจุดถึงจุดหมายปลายทางของแล้วล่ะนะครับ
นิด นิดนิดหน่อยหน่อย นะครับตรงไหนที่มัน
ท่านผู้ชม
ส่วนใหญ่มันจะดูนะครับ ดูแล้วดูแล้วมันจะไม่ได้ถมเลยนะครับท่านผู้ชม
มองเห็นไกลๆจะเป็นภูเขาไฟครับท่านผู้ชม
ถนนนี้จะไม่ได้ถมเลยนะครับ
ตรงเนินตรงนี้ก็สูงอยู่นะน่าจะเป็นภูเขาเล็กๆขนาดนะครับโนน
โน่นสุดลูกหูลูกตาไปโน่นนะครับท่านผู้ชม
เป็นเนินอะไรอยู่ทางด้านทิศ
เราก็คงจะมาถึงแค่นี้แหละนะครับ
ใต้ของบ้านห้วยดอกไม้มาเนี่ยนะครับเนินสูงด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมมาได้แค่นี้ ก็ดู นะครับท่านผู้ชม
เนินสูงพอสมควร
ก็ไปไกลแล้วครับท่านผู้ชมไปไกลแล้วบุกเบิกไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตากันแล้วนะครับท่านผู้ชม
เป็นภูเขาเล็กๆได้นะครับท่านผู้ชม เป็นภูเขาดิน นะครับโน่นนะครับที่มองเห็นไกลๆก็จะไปโน่นนะครับ
ไปไกลแล้วนะ
ดอนยมเลยนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ป่าสมบัติก็ไปนั่งรอละรายงานอยู่ที่ดอนยมแล้วครับท่านผู้ชม
ไปได้ไกลแล้วครับท่านผู้ชม ไปได้ไกลแล
พื้นที่ดอนย้มนี้ก็เป็นดอนนะครับ
ว
<laughs> ไม่ที่แรกนึกว่าอยู่ในเป็นหนองไม่ใช่เป็นดอนนะครับเป็นเนินด้วยไม่ต้องปรับแต่งไม่ต้องไป ถมที่ถมทางอะไรนะครับท่านผู้ชมเป็นเนินเป็นดอนนะครับที่มองเห็นไกลรถแมคโครก็กำลังทำงานอยู่แต่ตรงไปไกลๆโน้นจะมองเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาไกลๆโน้นก็จะเป็นถนนสองหนึ่งสองหนองคายบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวสมบัติก็คงจะต้องไปรายงานตรงโน้นอีกทีหนึ่งนะครับจุดจบของโครง คลิปนี้ก็จะไปอยู่ที่ ถนนที่มองเห็นอยู่นะครับ สองหนึ่งสองบึงกาฬหนองคายครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นถนนบายพาสเข้ามาจากถนนใหญ่โน่นนะครับที่นี้จะรายงานเฉพาะตัวถนนนะครับมา ข้างๆเคียงๆกับที่จะสร้างอาคารสำนักงาน ด่านขาออกขาเข้านี้นะครับท่านผู้ชม ทางด้าน ทางด้านถัดไปของรถแมคโครนี้ก็จะเป็นที่ก่อสร้างอาคารสำนักงานนะครับ พื้นที่ตรงนี้เขาบอกว่าผู้รับเหมาบอกว่า กว้างขวางมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ที่กว้างขวางมากที่แทบจะไม่ได้ถมมานะครับที่มองไปไกลโน้นก็ถนนเส้นนี้ถ้าบายพาสเข้ามาจาก ถนนใหญ่ก็จะไปชนกับถนนที่มาจาก ถนนพังโคน บึงกาฬโน่นนะครับ จากหนองนาแซงจากมาจากหนองนาแซงมาจากห้วยดอกไม้ก็จะมาชนกันที่ เลย ดอนยมไปหน่อยหนึ่งนี่ครับก่อนที่จะเข้า ก่อนที่จะเข้าด่านนะครับก่อนไปชนกันตรงโน้นนะครับท่านผู้ชม รถแมคโครรถเกตก็กำลังปรับถนนกันใหญ่นะครับอันนี้เป็นช่วงแรกๆที่งานมาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมงานจากปากทางมาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับท่านผู้ชมกว่าจะบุกเบิกระดับล่างๆแรกๆมาได้นะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานระดับใช้แมคโครปรับดินกันก่อน ก่อนที่จะมาลงลูกรังกัน นะครับ เนื่องจากว่าท่านผู้ชมก็อยากจะเห็นว่าจากต้นต้นจบมันไปยังไงบ่าวสมบัติเอามาให้ดูหน่อยดิเราก็เลยเอาภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ ชมโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมมาให้ได้ดูในคลิปนี้กันนะครับ ต่อไป ตรงนี้ก็จะทำเป็นอาคารสำนักงานนะครับตรงนี้ทางด้าน ฝั่งทางด้าน ถัดไปของต้นไม้นี่นะครับจะเป็น ที่ก่อสร้างอาคารสำนักงาน ไม่รู้จะมีตึกอะไรขึ้นมาบ้างนะครับเยอะแยะนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ เจริญรุ่งเรืองมากนะครับท่านพระดอนยมที่ทางนี่โอ้ราคาแพงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่มองเห็นไกลๆนั้นก็รถแมคโครกำลังปรับ รถเกตกำลังปรับแต่งถนนอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาทีนี้มาดู ถนนใหญ่ครับท่านผู้ชมครับมาดูที่ถนนใหญ่ข้างถนนใหญ่ใกล้ๆถนนใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ก็เขาบุกเบิกมาจนถึงสุดสุดแล้วนะครับท่านผู้ชม มาถึงจุดสุดท้ายของโครงการแล้วนะครับนี่ จะเป็นถนนบายพาสจาก บึงกาฬเข้าไปสำนักงานอาคารด่านก็ตรงนี้ครับท่านผู้ชมแยกตรงนี้เลยนะครับแยกตรงนี้เลย พอปุ๊บมาถึงมาจากบึงกาฬก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้น ไปอาคารสำนักงานก็ระยะทางก็ประมาณสัก กิโลเศษๆนะครับท่านผู้ชมถึงจะเข้ามา สำนักงานได้นะครับท่านผู้ชม มองเห็นนี่ วิ่งไปวิ่งมาก็คือ รถถนนเส้น สองหนึ่งสอง หนองคายบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนครับข้างบนนี้ตรงนี้ครับถ้าท่านมาจากบึงกาฬก็จะมีป้ายเขียนว่าสะพานไทยลาว แห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชม พอเลี้ยวมองมาทาง ซ้ายมือท่านก็จะเห็นภาพเขากำลังบุกเบิกการทำงาน ของเขาอยู่นะครับโดยเฉพาะรถแมคโครรถอะไรกำลังปรับแต่งถนนใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชม เป็นสถานที่ใหญ่เลยนะครับเป็นพื้นที่ ที่แยกถนนบายพาสไฟ เข้าออกอาคารสำนักงาน ขาออกขาเข้าทางไทยลาวแห่งที่ห้า ตรงนี้สวยนะครับพื้นที่สวยมากต้องใช้ดินผมเยอะแยะเลยนะครับ ต้อง คงต้องใช้พื้นที่ตรงนี้โดยเฉพาะดินเนี่ยต้องมาถมกันอย่างมากมายเพราะมัน ต่ำมากๆเลยมองไปลึกด้วย ลึกจริงๆนะครับ เอาภาพบรรยากาศงานก่อสร้างถนนไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้ามาฝากโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับมีข่าวความคืบหน้าอย่างไงเกี่ยวกับสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า บ่าวสมบัติจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นระยะระยะครับท่านผู้ชม